ปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่มีมีการบริหารเสน่ห์ตัวเองอยู่เสมอ ต่อให้เราคบกับแฟนมานานแล้ว หรือว่าต่อให้แบบแต่งงานกันไปแล้ว คือเราจะมีการแบบดูแลหน้าตาของเรา เปลี่ยนทรงผม แต่งตัวไม่ยอมแบบทิ้งเสน่ห์ที่มันแพรวพราวอ่ะ คือผู้ชายพอแต่งงานกันไปนานๆ หรือคบกันไปนานๆ ความเร้าใจอะไรมันก็จะหมดไป เพราะฉะนั้นอะสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาได้ก็คือในเรื่องของการแต่งหน้า การแต่งตัว ความหอม อย่างเรื่องกลิ่นเงี้ย ของปนัญชิตาเนี่ยนะคะ ที่ปุ้ยรีวิวไปอ่ะ คือจะบอกว่าหลับตาแล้วไปยืนอยู่หน้าปากซอยผัวยังตามเจอ เฮ้ย มันหอม มันหอมมากแล้วคือกลิ่นเขาแบบหอมจริง คือโลชั่นตัวหอมแล้วคือมันหอมจริงๆอ่ะ กลิ่นมันติดทน หัวน้ำหอมที่เอามาผสมกับโลชั่นนะคะนำเข้าจากฝรั่งเศส ไม่ใช่แบบว่าเออเอาชื่อมาตั้งให้มันดูฝรั่งเศสไม่ใช่ คือวัตถุดิบของเขาส่วนผสมของเขามาจากฝรั่งเศสจริงๆ นอกจากจะเป็นโลชั่นตัวหอมแล้วเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นแล้วก็กระจ่างใส มันไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนพอทาลงไปแล้วมันเรารู้สึกได้เลยว่า มันจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มอยู่บนผิวเรา ลงทุกวันนี้ก็อวยเมียนะ <laughs> ไปไหนก็อวย ตื่นเช้ามาเออเราชอบมากเลยสีผมนี้เธอดูสวยขึ้น โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น คือเราตัวหอมเราบริหารเสน่ห์เราด้วยความหอมบางทีตอนคงคืนเนาะปิดฟงปิดไฟอะไรใดๆเนาะกลิ่นนี้ก็จึงเข้าจมูกเลยจ้าก็จึงขึ้นมาเลยจ้า <laughs>